สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับ Magic Contract นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมจะมา ให้ดูนะครับว่า level 320 เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เพิ่งอัพเวลเมื่อสักครู่นี้เอง เลเวล 320 รอยเท้า รวมรอยเท้าเทวะ อะไรสักอย่าง อยากรู้ต้องไปดูครับว่ามันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะฮะ
อย่าประเมินเวทมนต์ต่ำไปเด็ดขาด
ความเป็นภูตก็ควรจะเล่นซน
ตรงนี้มันต้องใช้เพชรเปิดนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีเพชรผูกนะ ต้องใช้เพชรเปิดครับ หาเพชรแป๊บนึง แลกของที่จำเป็นเก็บไว้นะครับ พวกนี้ผมว่ามันเพิ่มน้อยอะผมก็เลยไม่ได้แลกนะ ยา HP สัตว์ผมว่ามันเพิ่มน้อยครับ ผมจะลองแลกให้ดูนะฮะ ใช้แต้มตั้ง 20,000 แต่แต้มผมก็มีเยอะอยู่แหละ ตอนนี้เพิ่มป้องกันแทบจะไม่มีผลไม่มีประโยชน์เลยเพิ่มแค่120เองนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาอัพให้ดูนะครับว่ามันได้เยอะแค่ไหนนะฮะ นี่ครับยา HP สัตว์ เพิ่มมาแค่ 2,900 แทบไม่มีประโยชน์เลย โอเคเดี๋ยวมาเปิดตัวล้างดีกว่า แค่เปิดนะครับยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะ เพิ่มมาเยอะ พลังตอนนี้ก็ 10,900,000 นะครับใกล้ 11 ล้านแล้ว เดี๋ยวนะ รอยเท้าเทวะ มันรวมยังไงเอ่ย ยังไม่เห็นเลยนะครับว่า120มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะ320ต้องไปดูตรงไหน ก็ไม่เห็นมีอะไรเพิ่มขึ้นมา ก็ปกติ320มันทำอะไรได้บ้าง ก็ไม่อยากจะเห็นว่ามันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ เริ่มจะงงๆแล้ว ตรงนี้ไหม ตอนก่อนจะอัพผมก็เห็นนะมันมีเพิ่มรอยเท้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้คือไม่รู้มัน ต้องไปทำตรงไหน ฟาวแล้วมั้งเนี่ยคลิปเนี้ย มันอยู่ตรงไหนเอ่ยรอยเท้า ก็ไม่เห็นมีนะ ก็มีแค่ธรรมดาเอง โอเค ก็เดี๋ยวผมลองไปหาข้อมูลดูก่อนนะครับว่า 320 มันทำอะไรได้ไหมนะครับ ก็คือเกมนี้ผมก็เพิ่งเล่นเนาะ เล่นได้ไม่กี่วันเองนะครับ ประมาณสัก เมื่อวาน 14 วันนี้เล่นได้ 15 วันนะครับ ก็เลย ไม่รู้ว่า 320 มันทำอะไรได้บ้าง เพราะว่า ผมเห็นว่ามันมีรวมรอยเท้าอะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่คือตอนนี้ผมหาไม่เจอนะครับว่ามันต้องไปทำอะไรยังไง ก็ยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมรู้แล้วเดี๋ยวผมเอามาอัดคลิปให้ดูนะครับ สวัสดีครับ